สวัสดีครับกลับมาพบกับการเจาะลึกข้อมูลกันอีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่อง Altria Group หรือ MO นะครับ บริษัทแม่ Marlboro ที่หลายคนรู้จักกันดี เรามีข้อมูลมาเพียบเลยเอ่อทั้งรายงานผลประกอบการล่าสุด บทความข่าว บทวิเคราะห์ แล้วก็มีข้อมูลตรงจากที่เขาแถลงผลประกอบการด้วยครับ วันนี้เราอยากจะมาทำความเข้าใจกันครับว่าเอ่อสถานะการเงิน Altria ตอนนี้เป็นยังไง มีความท้าทายอะไรบ้าง โดยเฉพาะกับบุหรี่แบบเดิมๆอะนะ แล้วก็โอกาสใหม่ๆ พวกผลิตภัณฑ์ไร้ควันอย่าง On เนี่ย มันไปถึงไหนแล้ว แล้วนักวิเคราะห์เขามองกันยังไงบ้าง ก็น่าจะตอบโจทย์คนที่ตามตามหุ้นตัวนี้ หรือสนใจภาพรวมอุตสาหกรรมนะครับ
ใช่เลยค่ะ Altria นี่เหมือนเป็นผู้เล่นรายใหญ่มาก ๆ ที่กำลังเอออยู่ในช่วงเปลี่ยนผ่านสำคัญเลยนะคะ จากยาสูบแบบดั้งเดิมไปสู่ผลิตภัณฑ์ไร้ควัน ซึ่งแน่นอนว่าเส้นทางนี้มันก็มีทั้งเอ่อแรงกดดันเยอะแยะ แล้วก็โอกาสใหม่ ๆ ที่น่าสนใจมาก ๆ เลยค่ะ เป็นช่วงที่ต้องจับตาดูจริง ๆ
น่าสนใจครับ งั้นเรามาเริ่มแกะดูผลประกอบการไตรมาส สอง ปี สองพันยี่สิบห้า กันเลยดีกว่า ตัวเลขหลักๆที่ออกมา รายได้รวมอยู่ที่ หกจุดหนึ่ง พันล้านดอลลาร์ ลดลงนิดหน่อยประมาณ หนึ่งจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์เทียบกับปีก่อน แต่แต่ที่น่าสนใจคือกำไรต่อหุ้นปรับปรุงหรือ adjusted EPS เนี่ย กลับเพิ่มขึ้นสวนทางเลยครับ แปดจุดสามเปอร์เซ็นต์เป็น หนึ่งจุดสี่สี่ ดอลลาร์ ซึ่งอันนี้ดีกว่าที่ตลาดคาดไว้ที่ราวๆ หนึ่งจุดสามแปด ดอลลาร์ ส่วนรายได้เองก็เอ่อก็สูงกว่าที่คาดเหมือนกันนะ แถวๆ ห้าจุดสอง พันเขาคาดไว้
ลงไปนิดนึงนะคะ เพราะถ้าดูแค่กำไรสุทธิตามบัญชีปกติ หรือ reported net income เนี่ย ตัวเลขมันลดลงเยอะมากเลยนะคะ สามสิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์เหลือ สองจุดสามเจ็ด พันล้าน คือความต่างตรงนี้มันเกิดจากอะไร Adjusted EPS ที่เพิ่มขึ้นเนี่ย มันมาจากการดำเนินงานจริง ๆ ของธุรกิจหลักที่เรียกว่า Adjusted โอ ซี ไอ มันดีขึ้น บวกกับที่บริษัทซื้อหุ้นคืนทำให้จำนวนหุ้นน้อยลงกำไรต่อหุ้นเลยดูดีขึ้น ส่วนกำไรตามรายงานที่ลดฮวบไปเนี่ย มันมีรายการพิเศษของปีที่แล้วเข้ามาเกี่ยวค่ะ หลักๆ ก็คือปีก่อน Altria เขามีกำไรก้อนใหญ่จากการขายสิทธิ์ IQOS คืนให้ Philip Morris แล้วก็มีการด้อยค่าแบรนด์ Skoal ไปด้วย พอปีนี้ไม่มีกำไรพิเศษพวกนั้นเข้ามากำไรตามรายงานมันก็เลยดู drop ลงไปเยอะค่ะ การดู Adjusted EPS เลยให้ภาพการทำงานจริง ๆ ที่ชัดกว่า
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ คือถ้าจะดูว่าธุรกิจจริง ๆ work ไม่ work ต้องไปดูที่ adjusted EPS กับ adjusted โอ ซี ไอ ที่ว่านี่ แล้ว adjusted โอ ซี ไอ นี่มันคืออะไรนะครับ พอจะอธิบายง่าย ๆ ได้ไหมครับ
ได้ค่ะ Adjusted โอ ซี ไอ ถ้าให้เข้าใจง่าย ๆนะคะ ก็คือกำไรจากตัวธุรกิจแต่ละส่วนของเขานั่นแหละค่ะ หลังจากหักค่าใช้จ่ายต่างๆ แล้วก็ตัดรายการพิเศษที่ไม่เกี่ยวกับการทำงานปกติออกไป อย่างเช่น พวกเอ่อผลจากการปรับโครงสร้างหรือค่าใช้จ่ายที่เกิดแค่ครั้งเดียว มันช่วยให้เราเห็นว่าแก่นธุรกิจจริง ๆ เขาทำกำไรได้ดีแค่ไหน เทียบกันแต่ละช่วงเวลาก็จะชัดขึ้นค่ะ ซึ่งในไตรมาสนี้ถึงแม้ปริมาณขายรวมๆจะลดลงนะ แต่อัตรากำไร โอ ซี ไอ ปรับปรุงในกลุ่มบุหรี่เนี่ยก็ยังขยายตัวได้ดีนะคะ ขึ้นมาเป็น หกสิบสี่ สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์เพิ่มขึ้นเกือบ สามเปอร์เซ็นต์จากปีก่อน แสดงว่าการจัดการราคาจัดการต้นทุนเขายังทำได้ค่อนข้างดีเลย
ขอบคุณครับ ชัดเจนขึ้นเยอะเลย ทีนี้พอพูดถึงแต่ละส่วนธุรกิจเนี่ยข้อมูลมันก็น่าสนใจมากเลยครับ คือรายได้จากบุหรี่แบบสูบ ลดลงไป สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์เหลือ ห้าจุดสี่ พันล้าน แต่ว่ารายได้จากยาสูบแบบอมหรือ oral tobacco เนี่ยกลับโตขึ้น ห้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์เป็น เจ็ดร้อยห้าสิบสาม ล้านดอลลาร์ โอ้โห เห็นภาพชัดเลยนะว่ากำลังเปลี่ยนจริง ๆ เราลองมาเจาะลึกกลุ่มบุหรี่กันก่อนดีกว่าครับ ซึ่งเป็นธุรกิจดั้งเดิมใหญ่สุดของเขาเลย ปริมาณขายบุหรี่ในประเทศนี่ลดลงเอ่อค่อนข้างน่าตกใจเหมือนกันนะครับ สิบจุดสองเปอร์เซ็นต์ถ้าปรับเรื่องปฏิทินการขายแล้วก็ยังลด สิบจุดห้าเปอร์เซ็นต์เลย ซึ่งมันลดเร็วกว่าค่าเฉลี่ยอุตสาหกรรมที่ลดไปประมาณ แปดจุดห้าเปอร์เซ็นต์อีก แบบนี้คือ Altria กำลังเสียส่วนแบ่งตลาดในธุรกิจหลักหรือเปล่าครับ
ลดลง ศูนย์จุดเก้าเปอร์เซ็นต์เทียบกับปีก่อน เหลืออยู่ที่ สี่สิบเอ็ดจุดศูนย์เปอร์เซ็นต์ซึ่งถือว่าลดไปพอสมควรเลยสำหรับแบรนด์ใหญ่อย่าง Marlboro ค่ะ ปัจจัยหลักๆ เลยนะคะ มีอยู่ สองสาม อย่าง อย่างแรกเลยคือการระบาดของบุหรี่ไฟฟ้าผิดกฎหมาย โดยเฉพาะพวกใช้แล้วทิ้งที่มีรสชาติต่างๆอะค่ะ มันดึงคนไปเยอะเหมือนกัน ทาง ซี อี โอ เขาก็ยอมรับเลยว่านี่เป็นปัญหาใหญ่ กระทบยอดขายบุหรี่จริง อย่างที่สองก็คือเรื่องเศรษฐกิจค่ะ แรงกดดันทางเศรษฐกิจ ผู้บริโภคบางกลุ่ม โดยเฉพาะกลุ่มที่เอ่อรายได้อาจจะไม่สูงมาก ยังเจอภาวะค่าครองชีพสูงอยู่ ก็ต้องรัดเข็มขัด หันไปหาบุหรี่ที่ถูกลง จะเห็นได้จากส่วนแบ่งตลาดของบุหรี่ราคาถูก หรือ discount segment มันเพิ่มขึ้นจาก ยี่สิบเก้าจุดสามเปอร์เซ็นต์ปีก่อน มาเป็น สามสิบเอ็ดจุดสองเปอร์เซ็นต์ในไตรมาสนี้เลยค่ะ
เรื่องนี้ผู้บริหารเขาก็รู้ตัวใช่ไหมครับ แล้วเขามีแผนรับมือยังไงบ้างครับ
ใช่ค่ะ เขาทราบดีเลยในตอนแถลงผลประกอบการ ซี อี โอ Billy Gifford ก็พูดชัดนะคะว่า our consumer is still under strain, economic strain คือผู้บริโภคยังเผชิญความตึงเครียดทางเศรษฐกิจอยู่ ส่วนวิธีรับมือเนี่ย Altria เขาก็พยายามใช้สิ่งที่เรียกว่า surgical approach คือเจาะจงมากขึ้น ใช้ข้อมูลวิเคราะห์ลูกค้า เพื่อจะขยายแบรนด์ราคาประหยัดของเขาเองอย่าง Basic เข้าไปในร้านค้าเป้าหมายประมาณ สามหมื่น แห่ง ที่เขาเจอว่ามีลูกค้ากลุ่มที่อ่อนไหวเรื่องราคาสูง แทนที่จะแบบว่าโปรยไปทั่วเหมือนเดิม ก็เป็นการปรับตัวเพื่อรักษาลูกค้ากลุ่มนี้ไว้ค่ะ
ฟังดูเป็นการแก้ปัญหาที่เอ่อก็ตรงจุดดีนะครับ แต่ก็สะท้อนว่าแรงกดดันจากบุหรี่ไฟฟ้าเถื่อนกับเศรษฐกิจนี่เป็นเรื่องใหญ่จริง ๆ ทีนี้หันมาดูด้านที่มันเอ่อดูดีขึ้นบ้าง ในกลุ่มยาสูบแบบอม เห็นว่าผลงานดีขึ้นเยอะเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ กลุ่มนี้ถือเป็นดาวเด่นของไตรมาสนี้เลย Adjusted โอ ซี ไอ หรือกำไรจากการดำเนินงานปรับปรุงเพิ่มขึ้นตั้ง สิบจุดเก้าเปอร์เซ็นต์นะคะ แล้วอัตรากำไรก็ดีขึ้นมากเป็น หกสิบแปดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์พระเอกของงานนี้ก็คือ On ค่ะ ที่เป็นนิโคตินแบบซอง nicotine pouch ที่ไม่มีใบยาสูบ ปริมาณส่ง On เพิ่มขึ้นถึง ยี่สิบห หกจุดห้าเปอร์เซ็นต์แตะ ห้าสิบสองจุดหนึ่ง ล้านกระป๋องในไตรมาสเดียว ถือว่าโตเร็วมากๆเลยค่ะ
โห ยี่สิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์โตเยอะมากครับ แสดงว่า On นี่กำลังมาแรงจริง ๆ สินะครับ
ถูกต้องเลยค่ะ การเติบโตของ On นี่แหละค่ะ ที่ขับเคลื่อนผลงานของกลุ่ม Oral Tobacco ทั้งหมดเลย ส่วนแบ่งตลาดของ On ถ้านับรวมตลาดยาสูบแบบอมทั้งหมดนะคะ ก็เพิ่มขึ้นเป็น แปดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์จาก แปดจุดศูนย์เปอร์เซ็นต์ปีก่อน แต่ว่ามันมีจุดที่น่าสนใจนิดนึงค่ะ แล้วก็อาจจะเป็นสัญญาณเตือนเบาๆ คือถ้าเราไปดูเฉพาะตลาดนิโคตินซองเพียวๆเลยนะ ซึ่งเป็นตลาดที่ On แข่งขันโดยตรง แล้วก็โตเร็วมากๆเลย ตอนนี้ตลาดนิโคตินซองนี่คิดเป็นสัดส่วนเกินครึ่ง คือ ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ของตลาดยาสูบแบบอมทั้งหมดแล้ว ปรากฏว่าส่วนแบ่งของ On ในตลาดนี้กลับลดลงเล็กน้อยจาก สิบเก้าจุดศูนย์เปอร์เซ็นต์เหลือ สิบหกจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์เมื่อเทียบปีก่อนค่ะ
อ้าวทำไมเป็นงั้นล่ะครับ ทั้งที่ยอดขายก็โตขึ้นเยอะ
นั่นก็เพราะว่าตลาดนิโคตินซองโดยรวมมันโตเร็วกว่าที่ On โตค่ะ แล้วที่สำคัญคือการแข่งขันในตลาดนี้มันดุเดือดมากๆเลย คู่แข่งตัวหลักอย่าง Zyn ของ Philip Morris International ซึ่งก็คือเจ้าของเดิมของ On ก่อนขายให้ Altria นั่นแหละค่ะ เขายังครองตลาดอยู่แล้วก็โตได้ดีมากๆ ทำให้ถึงแม้ On จะโตเร็ว แต่ก็ยังโตตามตลาดโดยรวมไม่ทัน เลยเสียส่วนแบ่งไปบ้างนิดหน่อย อันเนี้ยเป็นความท้าทายสำคัญของ Altria เลยค่ะ
เข้าใจแล้วครับ โห ภาพซับซ้อนเหมือนกันนะ โตแต่ก็ยังต้องสู้หนักเลย แล้วอีกขาหนึ่งล่ะครับ บุหรี่ไฟฟ้า NJOY อันนี้เป็นยังไงบ้างครับ เห็นว่ามีประเด็นเรื่องสิทธิบัตรอยู่ด้วย
ค่ะ สถานการณ์ของ NJOY นี่ก็ยังเอ่อค่อนข้างท้าทายอยู่หลายด้านเลย อย่างแรกคือเรื่องข้อพิพาทสิทธิบัตรกับ Juul ที่สู้กันมาสักพักแล้ว ล่าสุด พี ที เอ บี หรือคณะกรรมการด้านสิทธิบัตรของสหรัฐเนี่ยเขาตัดสินไม่เห็นด้วยกับคำร้องของ Altria ที่อยากให้สิทธิบัตร สี่ ฉบับของ Juul เป็นโมฆะไป อันนี้ก็เป็นอุปสรรคทางกฎหมายที่ยังต้องจัดการกันต่อนะคะ นอกจากนั้น Altria เขากำลังพัฒนาตัวอุปกรณ์ NJOY S รุ่นใหม่อยู่ค่ะ ที่ออกแบบมาเพื่อเลี่ยงประเด็นสิทธิบัตรพวกนั้น แล้วก็ปรับปรุงให้ดีขึ้น แต่ว่าก็ยังไม่น่าจะเอากลับมาขายได้ทันในปี สองพันยี่สิบห้า นี้ ซึ่งก็แปลว่าตอนนี้ Altria ยังไม่มีบุหรี่ไฟฟ้าตัวหลักๆ ที่จะมาสู้ในตลาดได้เต็มที่เท่าไหร่ค่ะ
แล้วทางผู้บริหารเขามองเรื่องนี้ยังไงครับ ดูเหมือนอุปสรรคจะเยอะเหมือนกัน
มาในตลาดอย่างจริงจัง เพราะพวกนี้มันไม่ได้ผ่านการตรวจสอบ แล้วก็เป็นตัวที่ดึงคนออกจากบุหรี่เดิม แล้วก็แย่งตลาดจากบุหรี่ไฟฟ้าถูกกฎหมายอย่าง เอ็น เจ โอ ไปด้วย นอกจากนี้เขาก็เรียกร้องให้ เอฟ ดี เอ เร่งกระบวนการพิจารณาอนุมัติผลิตภัณฑ์ทางเลือกใหม่ๆ ที่เสี่ยงน้อยกว่าบุหรี่ เพื่อให้ผู้บริโภคมีทางเลือกที่ถูกกฎหมายและปลอดภัยมากขึ้น ซึ่งทั้งหมดนี้มันโยงกันหมดเลยค่ะ ทั้งเรื่องยอดบุหรี่ตก การแข่งจากตลาดมืด แล้วก็ความล่าช้าของผลิตภัณฑ์ใหม่ๆของตัวเอง
ฟังดูเป็นโจทย์ใหญ่ที่ต้องอาศัยหลายฝ่ายช่วยกันจริง ๆ ครับ ทีนี้มาดูเรื่องสำคัญของคนถือหุ้นกันบ้าง เรื่องเงินเงินทองทอง การคืนกำไรให้ผู้ถือหุ้น Altria นี่ขึ้นชื่อเรื่องปันผลอยู่แล้ว ล่าสุดเป็นไงบ้างครับ
เรื่องนี้ยังเป็นจุดแข็งที่ชัดเจนมาก ๆ ของ Altria ค่ะ ในช่วงครึ่งปีแรกของ สองพันยี่สิบห้า บริษัทคืนเงินให้ผู้ถือหุ้นไปแล้วกว่า สี่พัน ล้านดอลลาร์นะคะ เป็นเงินปันผลประมาณ สามจุดห้า พันล้าน แล้วก็ซื้อหุ้นคืนอีก หกร้อย ล้าน และที่สำคัญเลยคือล่าสุดเมื่อเดือนสิงหา บอร์ดก็ได้ประกาศเพิ่มเงินปันผลรายไตรมาสอีก สามจุดเก้าเปอร์เซ็นต์เป็น หนึ่งจุดศูนย์หก ดอลลาร์ต่อหุ้น หรือทั้งปีก็ สี่จุดสองสี่ ดอลลาร์ต่อหุ้นค่ะ
เพิ่มอีกแล้วเหรอครับ โห นี่มันครั้งที่เท่าไหร่แล้วครับเนี่ย
ครั้งนี้เป็นการเพิ่มครั้งที่ หกสิบ ในรอบ ห้าสิบหก ปีค่ะ เป็นสถิติที่แบบว่าน่าทึ่งมากนะคะ ตอกย้ำนโยบายที่เขามุ่งคืนกำไรให้ผู้ถือหุ้นจริง ๆ อัตราผลตอบแทนปันผลหรือ dividend yield ตอนนี้ก็อยู่แถวแถว หกจุดสามเปอร์เซ็นต์ถึง หกจุดหกเปอร์เซ็นต์แล้วแต่ราคาหุ้นตอนนั้น ซึ่งถือว่าสูงมากๆ แล้วก็น่าสนใจสำหรับนักลงทุนที่เน้นเงินสด หรือมองหาหุ้นคุณค่าหรือ value stock อะค่ะ
หกสิบ ครั้งใน ห้าสิบหก ปี นี่แทบจะเพิ่มทุกปีเลย สุดยอดจริง ๆ ครับ แล้วฐานะการเงินโดยรวมเขาแข็งแกร่งพอจะจ่ายปันผลระดับนี้ต่อไปเรื่อยๆไหมครับ
งบดุลยังดูแข็งแกร่งดีนะคะ อัตราส่วนหนี้สินต่อ EBITDA อยู่ที่ สองจุดศูนย์ เท่า ซึ่งก็อยู่ในเป้าที่บริษัทวางไว้ค่ะ ความแข็งแกร่งตรงนี้แหละค่ะที่ทำให้บริษัทมั่นใจ แล้วก็ได้ปรับกรอบคาดการณ์กำไรต่อหุ้นปรับปรุง หรือ Adjusted อี พี เอส ทั้งปี สองพันยี่สิบห้า ให้แคบลง ขยับฐานล่างขึ้นมาเป็น ห้าจุดสามห้า ถึง ห้าจุดสี่ห้า ดอลลาร์ ซึ่งก็สะท้อนการเติบโตประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ถึง ห้าเปอร์เซ็นต์จากปีก่อนค่ะ ปัจจัยที่เขาเอามาคิดในการปรับคาดการณ์นี้ก็มีหลายอย่างนะคะ ทั้งเรื่องภาษีศุลกากรที่อาจจะเพิ่มขึ้น ซึ่ง ซี เอฟ โอ เขาบอกว่าตอนนี้ยังไม่กระทบมาก แต่ก็จับตาดูอยู่ แล้วก็ความคาดหวังว่าการบังคับใช้กฎหมายกับบุหรี่ไฟฟ้าเถื่อนจะเข้มข้นขึ้นในครึ่งปีหลัง การที่ NJOY Ace ตัวใหม่ยังไม่น่าจะมาทันปีนี้ แล้วก็การเอาเงินที่ประหยัดได้จากโครงการ Optimize and Accelerate กลับมาลงทุนต่อ เพื่อการเติบโตในอนาคตค่ะ
แต่การเติบโต สามถึงห้าเปอร์เซ็นต์นี้ฟังดูอาจจะไม่สูงมากนะครับ ถ้าเทียบกับ คิว สอง ที่โตตั้ง แปดจุดสามเปอร์เซ็นต์
ใช่ค่ะ คือต้องเข้าใจว่าการเติบโตของ อี พี เอส ในครึ่งปีหลังเนี่ย คาดว่าจะชะลอลงเมื่อเทียบกับครึ่งปีหลังของปี สองพันยี่สิบสี่ เพราะว่าปีที่แล้วมันมีปัจจัยพิเศษบางอย่างมาช่วย เช่น การหมดภาระจ่ายเงินเข้ากองทุน เอ็ม เอส เอ ที่เป็นข้อตกลงเก่าเรื่องคดียาสูบ แล้วก็ผลจากการซื้อหุ้นคืนแบบเร่งรัด พอปีนี้ไม่มีปัจจัยบวกพิเศษพวกนั้น ฐานเทียบมันก็สูงขึ้น เปอร์เซ็นต์โตก็เลยดูน้อยลง แต่เป้าหมายระยะยาวของบริษัทนะคะ คือการสร้างการเติบโตของเงินปันผลระดับกลางๆ เลขตัวเดียว หรือ mid single digits ต่อปี ไปจนถึงปี สองพันยี่สิบแปด ซึ่งก็ยังถือเป็นเป้าที่ท้าทาย แต่ก็น่าสนใจอยู่ค่ะ
เข้าใจภาพรวมการเงินแล้วครับ ทีนี้ลองมาดูมุมมองจากข้างนอกบ้าง นักวิเคราะห์ในตลาดเขามอง Altria กันยังไงครับ เสียงไปทางไหน
มุมมองค่อนข้างผสมผสานกันค่ะ ถ้าดูข้อมูลจาก Market Beat ที่รวบรวมจากนักวิเคราะห์ เก้า รายล่าสุด คะแนนเฉลี่ยออกมาเป็นถือหรือ hold คือไม่ได้เชียร์ซื้อแต่ก็ไม่ถึงกับให้ขายนะคะ มี สอง รายแนะนำขาย ห้า รายแนะนำถือ แล้วก็อีก สอง รายแนะนำซื้อค่ะ
ดูเหมือนจะกลางๆ ค่อนไปทางระวังระวังนะครับ แล้วราคาเป้าหมายล่ะครับ
ราคาเป้าหมายเฉลี่ย สิบสอง เดือนข้างหน้า อยู่แถวๆ หกสิบจุดแปดแปด ถึง หกสิบสองจุดแปดแปด ดอลลาร์ ซึ่งถ้าเทียบกับราคาหุ้นตอนนี้ก็อาจจะต่ำกว่านิดหน่อยหรือใกล้ๆกันค่ะ ก็สะท้อนว่านักวิเคราะห์ส่วนใหญ่ยังไม่ได้คาดหวังว่าจะขึ้นแรงๆในระยะสั้น แต่ก็มีความเห็นที่ต่างกันสุดๆเหมือนกันนะคะ อย่าง Stifel กับ Bank of America เนี่ยมองบวกมาก ให้เป้าตั้ง เจ็ดสิบสอง ดอลลาร์ แนะซื้อเลย แต่ในทางกลับกัน Jefferies ที่เพิ่งเริ่มเข้ามาดูหุ้นตัวนี้ ให้ต่ำกว่าตลาดหรือ underperform ให้เป้าแค่ ห้าสิบ ดอลลาร์เองค่ะ แสดงว่ามันมีความไม่แน่นอนแล้วก็ความเห็นต่างในตลาดสูงพอสมควรเลย
ต่างกันเยอะขนาดนี้เลย อะไรคือประเด็นหลักที่ทำให้นักวิเคราะห์มองต่างกันขนาดนั้นล่ะครับ
น่าจะอยู่ที่การให้น้ำหนักกับความเสี่ยงเทียบกับโอกาสในระยะยาวค่ะ กลุ่มที่มองบวกอาจจะให้น้ำหนักกับความสามารถในการบริหารจัดการธุรกิจเดิม การโตของ Altria แล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งเงินปันผลที่สูงสม่ำเสมอ รวมถึง valuation หรือการประเมินมูลค่าหุ้นที่ดูไม่แพงนะคะ ถ้าลองดู พี อี ratio นะคะ ตัววัดความถูกแพงเทียบกับกำไรเนี่ย ข้อมูลจากหลาย ๆ ที่อย่าง investing dot com หรือ NASDAQ ก็ชี้ว่า พี อี ของ Altria MO อยู่แค่ประมาณ สิบถึงสิบสองจุดห้า เท่าเองค่ะ ซึ่งต่ำกว่าคู่แข่งสำคัญอย่าง Philip Morris พี เอ็ม ที่ พี อี สูงถึงประมาณ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสาม เท่าชัดเจนเลย การที่ พี อี ต่ำบวกกับปันผลสูงระดับ หกจุดห้าเปอร์เซ็นต์เนี่ย มันทำให้ MO ดูน่าสนใจในฐานะหุ้นคุณค่านะคะ
แต่หุ้น พี อี ต่ำมันก็อาจจะแปลว่า ตลาดมองเห็นความเสี่ยงหรือคาดว่าการเติบโตในอนาคตอาจจะไม่สูงมากก็ได้ใช่ไหมครับ
ถูกต้องเลยค่ะ นั่นคืออีกด้านของเหรียญเลย กลุ่มที่มองลบหรือระมัดระวัง อาจจะกังวลเรื่องอัตราการลดลงของยอดขายบุหรี่ที่มันเร่งตัวขึ้น ความไม่แน่นอนของอนาคต เอ็น เจ โอ การแข่งขันที่รุนแรงในตลาดนิโคตินซอง รวมถึงความเสี่ยงเรื่องกฎระเบียบที่อาจจะมาเมื่อไหร่ก็ได้ในอุตสาหกรรมนี้ ถ้าดูผลตอบแทนราคาหุ้น หนึ่ง ปีที่ผ่านมา แม้ MO จะบวกมา ยี่สิบเจ็ดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ซึ่งก็ไม่เลวนะคะ แต่ก็ยังตามหลัง พี เอ็ม ที่ราคาพุ่งไปถึง plus เจ็ดสิบหกจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์อยู่เยอะพอสมควร ดังนั้นคำถามสำคัญสำหรับนักลงทุนก็คือ valuation ที่ต่ำเนี่ย มันสะท้อนความเสี่ยงที่สมเหตุสมผลแล้ว หรือมันเป็นโอกาสที่ตลาดมองข้ามไป เครื่องมือ Fair Value ของ Investing Pro ก็ชี้ว่าราคาปัจจุบันอาจจะต่ำกว่ามูลค่าจริงอยู่เล็กน้อยเหมือนกันนะคะ ส่วนเรื่องการถือครองหุ้น สัดส่วนที่สถาบันถือก็อยู่ประมาณ ห้าสิบเจ็ดจุดสี่หนึ่งเปอร์เซ็นต์ก็ถือว่าปกติค่ะ ไม่ได้มีอะไรพิเศษ
ข้อมูลครบถ้วนดีครับ ฟังดูแล้ว Altria นี่อยู่ในสถานการณ์ที่ ซับซ้อนจริง ๆ นะครับ ถ้าให้สรุปภาพรวมทั้งหมดนี้ เราจะมองว่ายังไงดีครับ
อืม ดิฉันคิดว่าเราเห็นภาพ Altria ที่กำลังสู้ สู้หนักเลยนะคะ เพื่อรับมือกับความท้าทายใหญ่ คือธุรกิจบุหรี่ที่มันหดตัวลงเรื่อยๆอะค่ะ เขาก็พยายามใช้การบริหารราคาบริหารต้นทุนอย่างเข้มข้น เพื่อประคองกำไรไว้ ขณะเดียวกันก็เร่งสร้างการเติบโตในธุรกิจใหม่ โดยมี On เป็นหัวหอกที่ทำผลงานได้ดี แต่ก็ต้องเจอการแข่งขันที่หนักมาก ส่วน NJOY ก็ยังเป็นเครื่องหมายคำถามตัวใหญ่ที่ต้องฝ่าฟันอุปสรรคไปให้ได้ค่ะ
แต่ในระหว่างทางก็ยังคงเป็นบริษัทที่เอ่อคืนกำไรให้ผู้ถือหุ้นสม่ำเสมอมาก ๆ ผ่านปันผลที่สูงจนน่าดึงดูด ซึ่งก็น่าจะเป็นเหตุผลที่ทำให้นักวิเคราะห์เสียงแตก แล้วนักลงทุนก็ต้องชั่งน้ำหนักระหว่างความเสี่ยงธุรกิจเดิม กับโอกาสธุรกิจใหม่ และก็ผลตอบแทนจากปันผลนี่แหละครับ
ใช่เลยค่ะ แล้วถ้าจะให้ข้อคิดสุดท้ายไปคิดกันต่อนะคะ ดิฉันว่าความสำเร็จระยะยาวของ Altria ในการเปลี่ยนผ่านไปสู่เอ่อวิสัยทัศน์ไร้ควันหรือ Smoke Free Future ที่เขาวาดฝันไว้นะคะ มันขึ้นอยู่กับปัจจัยภายนอกที่ควบคุมยากอยู่ สองถึงสาม อย่าง หนึ่ง คือเรื่องกฎระเบียบ ทั้งการรออนุมัติผลิตภัณฑ์ใหม่ๆจาก เอฟ ดี เอ แล้วก็ที่สำคัญไม่แพ้กันคือ ภาครัฐจะจริงจังกับการปราบของเถื่อนในตลาดมืดได้แค่ไหน สอง คือการแข่งขันที่รุนแรง โดยเฉพาะในตลาดนิโคตินซองกับบุหรี่ไฟฟ้าค่ะ สัญญาณล่าสุดที่ ซี อี โอ พูดถึงแนวโน้ม การบังคับใช้กฎหมายกับตลาดผิดกฎหมายที่ดูเหมือนจะเข้มงวดขึ้น อันนี้อาจจะเป็นจุดเปลี่ยนที่น่าจับตาดูมากๆเลยค่ะคำถามที่น่าคิดต่อก็คือ ถ้าการบังคับใช้กฎหมายนี้มันเกิดขึ้นจริง แล้วก็มีประสิทธิภาพเนี่ย มันจะสามารถเปลี่ยนเกมให้กับ Altria ได้ไหม มันจะช่วยชะลอการลดลงของตลาดบุหรี่ แล้วก็เปิดทางให้ผลิตภัณฑ์ไร้ควันที่ถูกกฎหมายของเขา มีที่ยืนมากขึ้นได้เร็วกว่าที่ตลาดคาดไว้หรือเปล่า นี่คือประเด็นที่เราต้องติดตามความเคลื่อนไหว ทั้งกฎระเบียบ ทั้งการแข่งขัน อย่างใกล้ชิดต่อไปเลยค่ะ เพราะมันอาจจะเป็นตัวตัดสินอนาคตของ Altria ได้เลย
ขอบคุณมาก ๆ เลยครับ ที่ดูคลิปนี้จนถึงตอนจบ และตอนนี้ช่องของเรามีระบบสมัครสมาชิก Membership และปุ่ม Super Thanks แล้วด้วย ใครที่อยากสนับสนุนช่อง หรืออยากเป็นแรงใจให้กับเรา ก็กดได้เลยครับ ไม่ว่าจะเป็นการสมัครสมาชิก หรือการส่ง Super Thanks ก็ขอขอบคุณจากใจจริง ๆ แต่ถ้าใครยังไม่สะดวกก็ไม่เป็นไรครับ เพียงแค่คอมเมนต์รูปหัวใจไว้ ก็ถือว่าเป็นพลังใจที่สำคัญมาก ๆ แล้ว และอย่าลืมนะครับเพื่อน ๆ ที่ยังไม่ได้กด subscribe กดติดตามช่องเอาไว้เลย จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ ๆ ของเรา และถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ ฝากกดไลค์หรือแชร์ต่อให้กับคนอื่น ๆ ด้วย เพื่อให้คอนเทนต์ดี ๆ ได้กระจายต่อไป แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณครับ